ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ ทางร้านเรานะครับ มีไมค์ลอยนะครับ มานำเสนอนะครับ วันนี้นะครับเป็นไมค์ลอยคู่นะครับ เป็นไมค์ลอยคู่ ไมค์ลอยสีทองนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยมากครับ ครับนี่ก็เป็นเจ้าไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยสีทองนะครับ เป็นไมค์ลอยสีทองนะครับ เครื่องนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์แถมให้นะครับ ค่อนข้างจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมี1นะครับจะมีถ่านนะครับ2จะมี ตัวแปลงแจ็คนะครับ 3.5 นะครับ ตัวนี้แถมให้เลยนะครับ ผมจะมี โฟมนะครับกันเสียงรบกวนนะครับ ให้คู่หนึ่งเลยนะครับ ผม ต่อไปนะครับจะเป็น ชุดกันกลิ้งครับยางกันกลิ้งก็แถมให้นะครับ ผมท่านจะได้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมนะครับ ก็ซื้อ จากทางเรานะครับ ก็ได้ของแถมอย่างที่เห็นเลยนะครับ ท่านไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมเลยนะครับ ผม ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับไมค์ลอยคู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ของดีมีคุณภาพนะครับ สามารถ รับส่งสัญญาณได้นะครับ ก็ 20 ถึง 30 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ผมไม่ว่าท่านจะเอาไว้ร้องเพลง ร้องคาราโอเกะนะครับ หรือว่า ทำ YouTube นะครับ ประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ก็ได้หมดนะครับ ไมค์ลอยตัวนี้ครับคุณภาพดีเยี่ยมมากเลยนะครับ ผมการันตีจากร้านเรานะครับซื้อไปแล้วนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับ ทางร้านเรานะครับ จะมาขายเพียงนะครับ1,090 บาทนะครับ 1,090 บาท อันนี้ก็คือรวมส่งเลยนะครับ 1,090 บาท จากราคา 2,990 บาทนะครับ ลดเหลือนะครับ 1,090 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 1,090 บาทนะครับ ท่านจะได้ อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวรับสัญญาณ วิธีการใช้งานก็เปิดนะครับนี่นะครับ เปิด วิธีเลิกจากการใช้งานก็ปิดนะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถเสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ โดย ใช้หัวชาร์จนะครับของโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับวันนี้ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ เป็นบิ๊กจิ๋วนะครับ B8S นะครับ มาทดสอบให้ท่านชมนะครับ ท่านจะเสียบกับ ปีรถยนต์นะครับ หรือว่าเครื่องเสียงกลางแจ้งมิกนะครับ หรือว่าขยายนะครับ ได้หมดนะครับ เป็นที่เสียบไมค์นะครับ วิธีการเสียบก็ง่ายๆนะครับ แค่นี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะให้เด็กๆนะครับ มาทดสอบระยะความไกลนะครับ ว่าสัญญาณจะไกลได้ขนาดไหนนะครับ ผมก็มารับชมกันเลยนะครับผม
โล1 2 3 4โล1 2 3 4โล1 2 3 4
โล1 2 3 4โล1 2 3 4โล1 2 3 4
โล1 2 3 4โล1 2 3 4โล1 2 3 4
โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่ ได้ยินไหมครับชัดเจนไหมครับ
โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่ได้ยินไหมครับชัดเจนไหมครับ
โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่ได้ยินไหมครับชัดเจนไหมครับ
โลหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ได้ยินไหมครับชัดเจนไหมครับ
โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่ได้ยินไหมครับชัดเจนไหมครับ
โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่ได้ยินไหมครับชัดเจนไหมครับ
โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่
โลหนึ่งสองสามสี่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 